อ้าวสวัสดีครับ เออหายไปหลายวันเลย เนื่องจากทำงานประจำ แต่ผมเข้า แต่ผมกับเพื่อนๆก็ อ่า ตอนนี้ก็จะพยายามเล่น day trade กันละ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียงานประจำเนาะ อ่า เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังว่าวันนี้ผมมีแผนมาเก็บเงินนะครับ อ่ะ ตอนนี้เรามีคู่ที่จะเข้าได้แล้วนะครับ ก็คือตัวนี้เดี๋ยว อ่า สอนเซตกันเนาะ indicator เท่าไหร่บ้าง มี clock silver ตัวไหนครับ ตัวนี้เนาะ ตัวบอกเวลา เนี่ย ตัว clock silver signal bar ตัวนี้เนาะ เอาไว้ดูอารมณ์ แล้วก็ไหนครับ moving average คือตัวหนึ่งร้อยเนาะ อ่ะ ชิปทำไมนั่นศูนย์มันเลย เออ เดี๋ยว ต้องชิปหรอก จุดบังว่า เปลี่ยน เวลาเปลี่ยน template ก็ไปติ๊กที่ร้อยนะ ปกตินี้ก็ได้โหลดร้อยอะไรมันก็จะเสียเวลา ถ้าเราเสียเวลาเขาเห็นมันก็เห็นพอดีร้อย ร้อย ร้อย นี่ก็ร้อย นี่ก็ร้อย อันนี้ก็ร้อย อันนี้ก็ร้อย ถอยมาหน่อย งั้นจะปิดนิดนึง ทีนี้ คู่เงินที่เขาจะเข้าเทรดนะครับ วันนี้นี่คู่นี้เลย แดงพอดีเลย ปั๊บปั๊บปั๊บแดงเจ็ดโมงเช้าเมื่อเจ็ดโมงเช้าเมื่อเช้าแดง sell คุณก็ sell ตามเลย อ่า ส่วน อี เจ รอ รอ sell นะครับ J เหมือนกันนะ แต่ว่าดูราคาคือเดี๋ยวผมเข้าพวกนี้ดีกว่า รอ รอ confirm ปุ๊บ sell เนี่ยเราเข้า sell เลย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง sell เลย อ่าเดี๋ยวมา มานี่สิบกว่าเหรียญอะไรนี้ นี่รอ buy <coughs> คู่นี้รอ buy อันนี้ก็รอ buy รอแดงรอ buy เดี๋ยว อันนี้ อันนี้ก็รอ อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่เข้า อันนี้รอ buy เนี่ย แล้วเราก็ไล่คู่ไว้ ไล่ ไล่คู่ที่ว่า จับคู่ไว้ เออ ให้มันตรงกัน ทีนี้ก็ ตัวนี้ก้ำกึ่งเนาะ ยังไม่เล่น ช่างมัน ปล่อยไป ให้มัน ให้มันแน่นอนก่อน ตัวนี้ นี่รอ sell แต่แต่ว่ามันมีซิกแซกลงแล้วไง ยี่สิบเอ็ดวันมาปุ๊บแดงโป๊ะ อ้าว ดันแดง ดันมีซิกแซกลง แดงมันขาย ขายหมดไปแล้วมั้ง ก็รอ buy แหละอันนี้ แต่ว่าเราไม่เล่น เราก็มาดูพวกนี้ตามหลักเลย หนึ่ง สอง สาม เนี่ย แดงวันนี้มันอาจจะปลื้ดลงมาเลยกันนะ สิบสี่เหรียญอะไรนะ ดูสักประมาณตอนเช้า หนึ่งโมงเช้านะครับ แล้วก็ เราก็จะมาดูตอนสักห้าทุ่มอะว่ามีซิกแซกไหมเราเราก็จะดูละปิด แล้วพรุ่งนี้ก็มาดูเจ็ดโมงเช้าอีกทีนึง เออระหว่างนั้นคุณก็ไปทำงานประจำของคุณก่อนนะ อ่า นี่รอ นี่ก็รอเหมือนกัน ทีนี้เรามาดูเรื่องเป้าหมาย เป้าหมายในการในการเทรดของเราเนาะ อ่ะ อันนี้ผมทำอย่างนี้ เขียนว่าแผนออมเงินตามระบบ เทรด LIS เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ เป้าหมายแรก หนึ่งพัน เหรียญ นะ เราเริ่มจาก หนึ่งร้อย เหรียญ เราจะไปที่ หนึ่งพัน เหรียญก่อนตอนเนี้ยเหมือนเราเล่นเกมไง ไปตาม stage โดยระบบของเรานี่แหละ เราใช้ระบบนี้ ว่ามันโอเคไหม อะไรจะล้างพอร์ตหรือเปล่า ถึงเลเวล ถึงเลเวลขั้นถัดไปถอนออกสิบเหรียญของเงินต้น หมายความว่าถ้าเราเทรดไปได้ถึงร้อยเหรียญแล้วเนี่ย เราถอนออกสิบเหรียญ ได้ไหมฮะ เอาไปเงินเก็บสำรอง พอไปถึงสองร้อยเหรียญเนี่ย เราถอนออกอีกสิบเหรียญ ก็เป็นยี่ ก็เป็นยี่สิบเหรียญ ก็คือทั้งหมดอะ เราจะมีเงินเก็บ มีเงินสำรองนะ อ่ะ เราก็บวกไป จากนี่หนึ่ง อันนี้จะสิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ บวกยี่สิบ บวกสามสิบ บวกสี่สิบ บวกห้าสิบ บวกหกสิบ บวกเจ็ดสิบ บวกแปดสิบ บวกเก้าสิบ บวกหนึ่งร้อย อ่ะ คุณจะมีเงินเก็บอยู่ห้าร้อย อ่ะ ห้าร้อยเหรียญ เอ๊ะ ถูกป่ะนะ เดี๋ยวลองใหม่นะ สิบ เดี๋ยวนี้นะ บวกยี่สิบ บวกสามสิบ บวกสี่สิบ บวกห้าสิบ บวกหกสิบ บวกเจ็ดสิบ บวกแปดสิบ บวกเก้าสิบ บวกหนึ่งร้อยเหรียญ เท่ากับ เอ๊ะ ไม่ตรง เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนแรกผมคิดไม่ได้เท่านี้นะ เดี๋ยว สิบ บวกยี่สิบ เนาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกอีกสามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกอีกสี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกหกสิบ หกสิบ เหรียญ บวกเจ็ดสิบ เหรียญ บวกแปดสิบ เหรียญ บวกเก้าสิบ เหรียญ สุดท้ายพันเหรียญทอนออกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นหนึ่งร้อยเหรียญ ก็จะตก อ่า ถูกต้อง ห้าร้อยห้าสิบ เหรียญ แล้วเรามาคูณขั้นต่ำเนาะ คิด คิดขั้นต่ำก็คือ สามสิบ บาท เนี่ย คือผ่านเลเวลแรกได้ เราจะมีเงิน เงินออกมาจากตัวเนี้ย ใช้อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท จากที่เราถอดออกมา สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ เอาไปเป็นก๊อกสำรองในการเล่นเทรด เทรดอย่างอื่น แต่ตอนนั้นคุณลงทุนไปเท่าไหร่ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย เหรียญใช่ไหม ก็ตกมา สามพัน บาท ลบ ออก สามพัน สมมตินะ เนี่ย คุณจะมีกำไรอยู่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท เพื่อนี้ออกมาละ เราได้กำไรไง วันนี้มา มา stage ที่สอง เราก็มีเงินต้นอยู่แล้วด้วย ใช่ไหม หนึ่งพัน เหรียญ แล้วตรงนี้คุณก็มาใน stage ที่สองไง ถ้า stage ที่สองคุณจะทำไง ออก สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อย ถูกไหม อ่า สองพัน เท่าไหร่ครับ สองร้อย ถูกไหม อ่าอันนี้บวกเท่าไหร่อีกสามร้อยอ่า บวกอันนี้อีกสี่ร้อย บวกอันนี้อีกห้าร้อยอ่า บวกอันนี้อีกหกร้อย อ่าบวกอันนี้อีกเจ็ดร้อย บวกอันนี้อีกแปดร้อยบวกอันนี้อีกเก้าร้อยอ่าถ้าคุณหนึ่งหมื่นเหรียญสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือหนึ่งพันเหรียญใช่ไหม บวกอีกหนึ่งพันอ่า ก็อ่าถูกไหมห้าห้าศูนย์ศูนย์ เหรียญคูณเข้าไป คูณกับสามสิบเนาะ อ่าหน่วยสิบร้อยพันอ่าคุณก็ตกแสนหกหมื่นห้าพันในในในรอบที่สองใช่ไหมฮะถ้าเราทำตามระบบอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอ่าแล้วที่ถอนออกมาเพราะว่าเป็นการเช็คด้วยว่าระบบ Exness ยังมั่นคงไหมถ้าเราถอนไม่ได้เนี่ยเราจะเสียดายทีหลังใช่ไหมเทรดมันแทบตายแต่ถอนเงินไม่ได้อ่ะ อ่า อันนี้เราได้แสนกว่าแล้วไอ้ไอ้เงินต้นเราที่ลงไปแค่สามหมื่นเองใช่ไหม อ่าเงินต้นที่ลงไปแค่ร้อยเหรียญไง อ่าแล้วคุณก็มาตรงเนี้ยคุณมาทำแผนการออมใหม่ ถูกไหม แผนการออมทำไง เนี่ยออมไงครับ เทรดใหม่พันเหรียญนะใช่ไหม หนึ่งล็อต อ่า ตัวนี้ครับ สองพันเหรียญ อ่าสามพันเหรียญนะสี่พันเหรียญ ห้าพันเหรียญ หกพันเหรียญ เจ็ดพันเหรียญ แปดพันเหรียญ ถ้าคุณเทรดหนึ่งล็อตอะ สูงสุดล็อตที่เขาให้เทรดถูกไหม new order อ่ามาเนี่ยแปดล็อตใช่ไหม อ่าเนี่ยตอนเนี้ยแปดล็อตคุณจะเล่นแค่นี้ก็ได้ แต่ผมไม่รู้ใจผมไม่รู้ว่ามีสิบล็อตหรือเปล่านะถ้าถ้าคุณมีถ้ามีสิบล็อตคุณก็ต้องไปเทรดเท่าไหร่ คุณก็ต้องมีเงินตอนนั้นเท่าไหร่หนึ่งแสนเหรียญใช่ไหม อ่าเก้าพันหนึ่งหมื่นเนี่ยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นหนึ่งแสนเหรียญเงี้ย คุณจะไปเทรดเท่าไหร่อ่ะ อ่าอะไรเนี่ย สามหมื่นเงี้ยอ่ะ นี่สามเนาะอันนี้สี่ สี่ล็อต อ่านี่ห้าล็อต อ่านี่หกล็อต อันนี้เจ็ดล็อต อันนี้แปดล็อต อ่าอันนี้เก้าล็อต อันนี้สิบล็อตอ่าเนี่ย แต่ส่วนใหญ่รู้สึกจะเป็นแปดมั้งประมาณแปดอันนี้เราเทรดไปในปีที่สองแล้วก็ถอนออกเหมือนกันอันนี้ออดถอนออกอะไรครับพันเหรียญพันสองพันสามพันสี่พันใช่ไหมมันก็ได้ประมาณ ข้างจะเยอะอะลองคำนวณกันเองเนาะ ประมาณนั้นอะ เนี่ย เราทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนี่ยดูดูคู่เงินชัวร์ๆนะอย่างเงี้ย ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก sell โอเคศูนย์จุดหนึ่ง sell นี่ตอนแรกมันก็ช้าธรรมดาใช่ไหมเรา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 ไล่เลเวลไปการทดสอบระบบของเราไปด้วยไง เนี่ยแล้วก็ทำตามแผนเนี่ย ก็ดูไว้อ๋อถึงนี่ละถึงนี่ละอะไรเงี้ย save ไว้ นี่คือถ้าเราทำแผนนี้ได้เงินเงินเงินนอกเราก็จะได้ตั้งเท่าไหร่ หมื่นกว่าใช่ไหม เกือบหมื่นอะหมื่นหกพันห้าร้อยอะลงทุนไปแค่ร้อยเหรียญนะสามพันอะ อ่านี่รอรอ sell นี่ก็รอ sell ไปละ แต่จริงๆต้องไปร้อยเหรียญนะเดี๋ยวผมหาเพิ่มหน่อย การสวิงเพราะสวิงไปโดน stop loss โอ้เสียลม สวิงไม่ใช่โดนลากไงลากไปแล้วมันนี่ไม่พอคิดว่ามันไม่ขึ้นแล้วอะไรเงี้ย อืมต้องเผื่อไว้ด้วยนะเผื่อใจเผื่อข่าว ข่าวสะบัดขึ้นมาปื๊ดแทงหนึ่งโอ้สามสิบเหรียญโดนเลยถ้ามีร้อยเหรียญนะนี่เหลือตั้งเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ เห็นไหมเข้าตามระบบอะ มันลากไปข้างไหนเราไปแก้ได้ไงเนี่ยมีโอกาสแก้ไฟโบนัสซี่มันบอกอยู่ นะนี่มาปุ๊บเอาตุ๊ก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 ลง โอ้น้ำเงินน่าจะอยู่บนอะเข้าใจว่างี้เข้าใจว่าอย่างนั้นนะต้องไปดูระบบตอนนี้เทรนจริงสมมตินี้เข้าได้ก็ buy เลย buy โดนมาล้อมาอะไรเนี่ยไหม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งโดนสามเหรียญ อ่า เปิดเปิดโอ้โหสิบเจ็ดเหรียญโอเคเลยเก็บ ก็ยี่สิบเป็นสามสิบสี่สิบห้าสิบพอร้อยถอนออกสิบเหรียญ ก็ตอนเราไม่เทรดเราก็ไปทำงานประจำก่อน วันนี้เราไม่ต้องไปกังวลไงเพราะมันดูเจ็ดโมงทีเดียวแล้วคุณมาดูตอนห้าทุ่มอีกทีก็พอก่อนนอน อ่าทำให้เป็นระบบ โอเคนะครับเนี่ยตามระบบนี่เลยแล้วก็ตอนเทรดอันนี้คู่นี้เทรดละรอหนึ่งสองสามสี่คู่เนี่ย สมมุติถ้าได้นะ มีร้อยเหรียญนะคู่นี้ได้สิบเหรียญอ่ะคิดง่ายๆสิบเหรียญนี่นะสมมติยี่สิบอ่ะ อันนี้อย่างละสิบเลยอ่ะสิบอันนี้สิบสิบสิบก็สี่สิบแล้วนะเป็นหกสิบอ่าเราก็แค่เราเราใกล้จะผ่าน stage แรกละ พอสองร้อยเหรียญปุ๊บถอนออกเลยสิบเหรียญคุณยังเหลือมันที่ไม่เนเมนต์อยู่อะไรเก้าสิบอ่าก็พอเทรดอยู่ คุณมาเล่น stage ที่สองศูนย์จุดศูนย์สอง buy สองมันก็จะไวอะไรเนี่ยสองยี่สิบใช่ไหมตามตามอัตราส่วนไง อ่าเราเล่นกันต้นค่อนข้างมากแล้วว่าเรากำไรน้อย อ่าเล่นบ่อยๆเป็นการฝึกระบบไปด้วย ตรงไหนคู่ไหนไม่น่าเข้าก็ไม่เข้าจะเอาเพิ่มมากคู่มากนี้กว่านี้ก็ได้แต่ผมคอมผมมันใส่ไปแล้วค่อนค่อนข้างจะโลไง เนี่ย เอช สี่ อ่ะเปลี่ยนให้หมด สำคัญพวก indicator นะอย่าอย่าเซตผิดนะเนี่ยเห็นไหมเซตผิดผม เพราะว่าลองปรับนู่นปรับนี่ดูบ้าง คือความโลภไง เอ๊ะเราเข้าสิบสองวันราคามันน่าจะดีกว่านะอะไรเงี้ย จริงจริงๆแล้วมันไม่ใช่เนาะ มันมันเป็นมันเป็นตัวล่อไง อย่างระบบเนี่ยตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเนี่ยเขาคิดมาแล้วว่า ไฟโบนัสซี่ที่ยี่สิบเอ็ดวันเนี่ยเป็นการซื้อการขายที่เข้าออกบ่อย เนาะ อ่าเนี่ยร้อย อืมเนี่ยตอนนี้แต่พวกนี้เซ็ตหมดละ ร้อย การ การออกนะ ถ้าถ้าอันนี้อย่าไปปิดอย่างเงี้ยนะมันไม่ save นะคุณต้องไฟล์แล้วคุณต้อง exit อ่าอย่างเงี้ยจะเป็นการ save นะ อ่าแล้วเปิดไหม รอนะคอมคอมผมค่อนข้างจะช้า เพราะว่า แต่เทรดมันก็ไม่ได้ใช้ความเร็วอะไรสูงนะไอการก็เทรดได้ แต่เวลาประมวลผลฮาร์ดดิสก์มันไม่ค่อยจะดีหรอกมันจะหมุนช้า เวลาทำคุณคุณไป search ขึ้นไว้ใน Google Map Google Google Drive ก็ได้ เวลาคุณจะใช้คุณก็โหลดลงมาก็ได้เป็นการอัปเดตเก็บขึ้นไปเรื่อยๆ แต่เวลา MetaTrader เนี่ยเล่นไปสักพักผมรู้สึกมันจะอืดเนี่ยมี bug หรืออะไรสักอย่างเนาะ รู้สึกจะอืด อืดก็คือต้องลงลงโปรแกรมใหม่ลงโปรแกรม Exness ใหม่แล้วก็เอาแค่ template ที่เราใช้อ่ะ อ่า มันก็ได้สะอาดขึ้นเร็วขึ้นไง เดี๋ยวค้างละเดี๋ยวรอโหลดนะ หนาวๆกันแล้ววันนี้เย็นๆแต่ไม่หนาวเท่าวันนั้น สี่โมงละเดี๋ยวต้องไปส่งของละ ขึ้นของก่อน นี่เก็บไว้นะเก็บไปกินไงเก็บไปกินยามแก่ เนี่ยไม่ต้องไปรีบ เรื่อยๆเนี่ยวันที่ผมรีบไงแต่ผมทำทำเมื่อคุยกับเพื่อนผมแล้วลองฝึกกันดูไง หลายๆแบบลองเทรดสวนอะไรเขาว่าได้ได้อะไรเงี้ย แต่มันอยู่ที่ประสบการณ์การเทรดเนี่ยเนาะ ว่ามันจะ อยู่ที่อะไรชั่วโมงบินเอ่ออาจจะมีอะไรมากกว่านี้ก็ได้ใช่ไหม อย่างนี้เราเห็นเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นอย่างเราคิดก็ได้ ต้องหลายอย่างแล้วก็คอยจับผิดไป ถ้าเราพลาดจริงๆเราก็มีไอ้ตรงส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราถอนออกอ่าได้สมมติเรามาตายที่เลเวลนี้ ห้าเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ตลาดพังโอ้เราก็ยังมีเงินเก็บใช่ไหม อะไรเนี่ยตั้งเยอะ มาลงที่แค่สามพันมันก็ได้ทุนคืนแล้วไงเอาทุนออกก่อน อย่าไปทุ่มไปหมดตัวนะมั้ยบางคนโหแน่นอนแม่งขายบ้านขายรถเอามาเล่นเดี๋ยวก็ได้ยังไม่ไม่ได้นะครับคุณจะเครียดแล้วคุณจะคัดลอดบ่อย ผมก็ทำมาแล้ว บายเนี่ยบาย ถ้าคุณไปถึงเลเวลนี้แล้วเนี่ยอ่ะสมมตินะเลเวลที่สาม บายเอาแค่พันเหรียญคุณมีอยู่หน่วยสิบร้อยหนึ่งหมื่นเหรียญคุณเล่นหนึ่งล็อต อ่ะคุณคิดว่ามันน่าจะไปแถวไหน จริงๆมันมีตัวนะ ชี Channel เนี่ย แต่ว่านี่มันยังไง อ่ะ เนี่ยมันจะบอกว่าถึงตรงไหนเนี่ยน่าจะเป็นจุดนี้ก่อนใช่ไหม ไปลงไปชี Channel แต่ว่ามันมันเลื่อนไงมันเลื่อนมันถอดตัวมันเองแล้วมัน บอกไม่ถูก เนี่ยมันมีตลอดไงแต่ซีแซกเดี๋ยวใช้เลยมัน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 ไม่ work <laughs> เอาไว้ดูเฉยมันจะมีอะไรเนี่ย แนว channel อะไรอย่างที่มันจะเป็นสี่เหลี่ยมขึ้นมาอันนี้ก็โอเคใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็จะมี top สิบ top สิบ นี่เอาไว้ดูตอนจะชนตอนไหนจะรับตอนไหน ตัว top สิบ นี่นะ top สิบ แต่ค่า input มันก็ยี่สิบวันเหมือนกัน เนี่ยทะลุอ่ะยังเนี่ยแนวรับอยู่นี่ บางทีก็ขึ้นไปเลย อ่า ปึ๊บปึ๊บแนวรับอยู่นี่ ถ้าชนนี่น่าจะซิกแซกขึ้น เนี่ย top สิบ แต่ตัวนี้ไม่เคยไม่เคยนะเดี๋ยวค่อยปรับไป อ่านี่ buy buy อันนี้ไม่รู้เป้าหมายไหน จะมาชนตรงนี้ แต่ซิกแซกก็คืออยู่ข้างบน นี่ไม่ใช่ดูแล้วมันจะกังวล เนี่ยเราก็ดูเนาะหนึ่งทุ่มนี่เข้าเข้า sell แล้วเนี่ย sell แท่งเนี้ยเบ้าเนี่ยเข้าเลยซิกแซกไม่มีเข้าเลย อ่าโอกาสกับร้อยเปอร์เซ็นต์น่าจะได้สิบห้าเหรียญอะไรเงี้ยมันจะมาที่ pivot เดิม แนวรับแรกนะ ก็ตัวนี้อ่านี่รอ sell พวกนี้ตัวนึง sell นี่อาจจะสั้นนิดนึงแค่นี้อันละเก้าเหรียญก็เก็บไปสิบสิบคู่ไงค่อยใจเย็นๆเก็บไป เอาให้เป้าหมายร้อยเหรียญกัน แต่ถ้าเติมร้อยเหรียญได้ดีนะสามพันบาทไง ในนี้ผมอ่าลองนี้ก่อนแต่ผมเล่นยี่สิบเอ็ดวันมันไม่ค่อยจะสะบัดเท่าไหร่หรอก แต่ถ้าคุณไปเล่นสิบสองวันไม่ได้นะคุณเข้าไวอ่ะมันค่อนข้างจะสะบัดไงปึ๊บปึ๊บอันนี้นี่ไม่ได้เข้าเห็นไหมไม่มีแดงก็ไม่ได้เข้า อ่าเวลาลงมาปุ๊บอันนี้ก็ กี่กันเนาะไม่รู้จะไม่รู้จะเข้าหรือเข้าดีวะ อันนี้ลงมาอ๋อเนี่ยนี่ชัดละปุ๊บเข้า sell แต่อันนี้อาจจะเดินแทรกแล้วก็ไม่ได้เข้าอีกนะ หุ้นมันหลอกอะไรตั้งหลายอย่างปุ๊บอ่านี่ราคาสวยทีนี้ไอ้คนนั้นเข้า sell แล้วแต่คนที่เป็นเมาก็อาจจะโดน โดนลากขึ้นไปคิดว่านั่น cut loss ซะอะไรเงี้ย มันเป็นจิตวิทยาการลงทุนด้วยเนาะ อยู่กับมันบ่อยๆก็โอเคนะครับ จะได้เงินชาวบ้านต่างประเทศนี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ <laughs> มันเหมือนกับทำให้เราไว้ใจอ่ะใช่ไหม ไว้ใจใจใจเราลงล็อตล็อตล็อตเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเงี้ยทำให้เราใจใหญ่สุดท้ายเราไปโดนทีเดียวใช่ไหมว่า day trade มันเป็นที่ใหญ่ไงไม่ใช่ day trade ใหญ่ monthly day trade ใหญ่มันยัง buy อยู่นะ เออแต่คุณต้องออกให้ทันไง อ่าเป๊ะทีแรกลงออก เอ่อรอ buy ไหมโล weekly นี่นี่ยังลงอยู่อ่า แต่ monthly เนี่ยเข้ามาปุ๊บมีสีเหลืองสีเขียวแล้วคุณเข้าตามแหละแต่ที่นี่นานกว่ามันจะนั่นคุณมาดู day trade ไอ้ตัวนี้ก็อาจจะปรับตัวไปพอดีแล้วแหละ ใช่ไหมถ้าขึ้นไปจริงๆอันนี้ก็ต้องไปอยู่เหนือละนี่ลงมาละแล้วก็ไปต่ออะไรเงี้ย แล้วก็วาดภาพเอา ดูนี่นะครับ เนี่ยใครจดแผนการออมอะไรอย่างนี้ก็ได้ <coughs> เนี่ยท้ายคลิปผมเปิดให้ดูอย่างนี้เนาะแล้วคุณไปไปไปพอสดูเองนะ เนี่ยนี่อาจจะเป็นปีแรก ปีที่สองอาจจะเป็นนี้ ปีที่สามเป็นนี้ คือถ้าคุณเก็บเงินได้สามปีแล้วคุณทำแผนนี้ได้พอปีนี้ปุ๊บถ้าคุณไปถึงนะ หมายถึงว่าคุณไปถึงนะ ถึงฝันนะ อ่ะเนี่ย สมมติอย่างนี้ปุ๊บถ้าคุณมีเงินเท่านี้ ถ้ามีเงินเท่านี้อ่ะเอาแผนนี้ก็ได้มีเงินหน่วยสิบร้อยพันหนึ่งหมื่นเหรียญแล้วคุณเล่นแค่ศูนย์จุดหนึ่งอ่ะคุณก็อยู่ได้แล้วนะ ใช่ไหม สบายสบายเลยไม่ต้องกลัวหมด เก็บไปกินระยะยาว แล้วคุณก็ถอนออกมาไปทำอะไรอ่ะ เอ่อ พวกอะไรอสังหาริมทรัพย์เราไปซื้อที่ซื้ออะไรไว้ก็ได้ใช่ไหมเรามีเงินแล้วนี่ เอออันนี้คือความฝันนะลองดูลองลองเอาระบบที่เราทำกันอยู่อาจจะไม่ใช่ระบบของผมก็ได้คุณลองไปทำอย่างเงี้ยทำให้แบบมีเป้าหมายไม่ใช่ว่าเทรดแล้วถอนเทรดแล้วถอนอ่ะมันไปไม่ถึงหรอก ผมก็มีวินัยเทรดแล้วถอนเหมือนกัน อันนี้มาตั้งตั้งผมเมื่อวานผมนั่งคิดเดียวจะทำยังไงวะให้ผมเทรดแล้วผมมีเงินใช้ด้วยเอาโอเคอย่างงี้โอเคถอนสิบได้สามร้อย ถ้าเราไม่ได้ใช้อะไรเราไปใช้เงินข้างนอกที่เราหาต่างหากอ่าให้พอร์ตเราโตขึ้นไปเรื่อยๆ อ่านี่ก็เป็นปีแรกนะปีที่หนึ่งปีที่สองปีที่สามปีที่สี่ปีที่ห้าอีก ถ้าระบบเราใช้ได้จริงใช่ไหมเออมันก็โอเคตอนนี้คุณถ้าคุณอายุยี่สิบกว่าเนี่ยคุณโอเคเลยมาเจอคลิปนี้นะ แต่ตอนนี้ผมสามสิบเจ็ดอ่ะ กว่าผมจะมีเงินตอนนั้นถ้าผมทำตามระบบ ผมก็อยากอยากมีเงินล้านใช่ไหม ก็ต้องทำตามระบบไปผมจะไม่รีบละ พอดูแล้วเวลาผมรีบผมทำอะไรบางทีเพื่อนมา meeting กันบ้างถอนผมถอนเรื่อยเฉยไง ถอนออกมาใช้บ้างเงี้ย เนี่ย ถอนยี่สิบเอ็ดบ้างถอนนู่นถอนนี่เนี่ยส่วนใหญ่เป็นบวกหมด เนี่ย อันนี้ส่วนเทนวันนั้นนะเอ้ยไม่ใช่ส่วนเทนเทรดเกินตัว นะ เหมือนกับว่า เดี๋ยวคู่ไหน เดี๋ยวให้ดู อี เจ อี เจ โดนไปยี่สิบเอ็ดเหรียญเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูที่มาที่ไป ยิงไม่โดนหรอกแต่ว่า อ่าจะบอกเหตุผลให้ฟังว่ามันทำไมถึงโดน อี เจ ไม่ได้ใส่ไป นี่นะ วันนั้นผมทำอะไรนะอ่าเท่านี้ เขาตกมานี่เข้า ศูนย์จุดศูนย์สาม เลย โดนลากไปเท่าไหร่ อ่าสามสิบกับสามสิบเหรียญถ้าผมเข้า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อ่า ผมไม่ต้องมาเสียใจใช่ไหมวันนั้นนะผมก็รอได้ไง เนี่ยรอเกี่ยวพวกนี้ผมเข้า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ผมก็เหลืออะไรสิบเก้า สิบเก้าเหรียญเงี้ย ถ้ายี่สิบเอ็ดวันนี้มันค่อนข้างจะลงละต้องหาแนวรับละ เนี่ย เนี่ยเทรดมันก็มันบวกตลอดลบแค่สิบเหรียญเองเห็นไหมถ้าเราทำตามวินัยมันได้เนี่ย ไปดูวิดอได้เลย ใน Exness เลย อ่ะโอเคนะครับแผนนี้เดี๋ยวรีวิวหนึ่งนะ อันนี้แผนแผนปีที่สองปีที่สามผมคิดว่าน่าจะเป็นปีปีอ่ะ เพราะว่าแท่งแท่งหนึ่งวันหนึ่ง ใครจะเล่น เอช สี่ ก็ได้แต่ผมก็ไม่แนะนำนะ ถ้าใจร้อนแต่ถ้าอยากจะฝึกยังไม่คล่องลอง เอช สี่ ได้สิบห้าก็ได้ สิบห้าก็ได้เนี่ยสิบห้าก็ได้อันนี้รอ sell เนี่ยแต่ผมผมไม่เอาผมทำงานไง ปึ๊บปึ๊บ sell นี่ก็ได้เหมือนกันแต่มันไม่ชัวร์มันอาจจะล่างขึ้นอีกคุณต้องเตรียมเงินแล้วคุณมารอเงินแค่สามเหรียญสองเหรียญเนี่ย ใช่ไหมสิบห้านาทีคุณจะเสียหมายถึงว่าถ้าถ้าคู่เนี้ย มันไปเข้าตอนห้าทุ่มเกือบเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งเนี่ยแล้วคุณไปรอใช่ไหม โอ้แล้วคุณไม่ได้พักผ่อนอ่ะ คุณจะมาเสียตรงเนี้ยแล้วเกิดถ้ามันมันโดนลากขึ้นไปอีกไอ้สีเงินตัดเข้าไปคุณไปรอรอแก้พอร์ต เข้าใจไหมฮะรอแก้พอร์ตไงในเวลาที่ว่าคุณต้องการพักผ่อนเนี่ย ก็คืออย่างอย่าง day trade เนี่ย คุณจะไม่ต้องเข้าบ่อยคุณไม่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 กังวลอะไรกับมันถ้ามันเข้าแล้วมัน sell ถ้ามันเข้าแล้วมัน sell ก็ลงไปเลยก็โอเคก็จบแต่ถ้ามันเข้าแล้วมันไม่ sell มันลากขึ้นไปอีกอ่ะเนี่ยโดนลากไปอีกสิบเก้าเหรียญ แล้วมันก็ย่อย่อมามาแถวเนี้ยเพื่อที่จะ sell sell ซ้ำไม้สองใช่ไหม อ่าปื๊ดคุณก็ต้องมารอใช่ไหมแต่นี่คุณไม่ต้องไปรอคุณก็รอดูเจ็ดโมงเช้าของอีกวันหรือไม่ก็ห้าทุ่ม ห้าทุ่มแต่ไอตอนดูเข้าเข้าตอนเจ็ดไอตอนไอตอนออกอ่ะดูดูซิกแซกตอนห้าทุ่มก็ได้เที่ยงคืนก็ได้ ถ้าคุณยังไม่นอนนะ อืม ดูไหมฮะ สาม สองสาม อ่ะโอเค แล้วก็เดี๋ยวผมมาปรับอัปเดตเราเราไปไปด้วยกันถ้าใครดูคลิปนี้แล้วก็ไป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 พร้อมกันกับผมเนี่ยไปถึงฝันด้วยกันเนาะ เนี่ยเราเริ่มต้นที่ยี่สิบแต่ผมแต่ผมจะเอาเข้าหนึ่งร้อยนะเดี๋ยวรอก่อนเพราะยกนี้ผมต้องเอาเงินไปซื้อของ ซ่อมซ่อมซ่อมพวกอะไหล่คอมเนี่ย อ่าแต่นี้ผมถือไว้ก่อนถือออเดอร์ไว้ถ้ามันลงไปผมเอามันนี่ตรงเนี้ยมามากบอย่างนี้เลย หมายถึงชาร์จไปเรื่อยให้ไปหนึ่งร้อยพอหนึ่งร้อยปุ๊บถอนออกสิบเหรียญ <coughs> เอาเก็บเลยที่แบงก์ อ่าเป็นก๊อกสอง เนี่ยลงเนี่ยปุ๊บอ้าว buy น่าจะได้คุณนี้นี่ยังไม่ทันทิกแซกน่าจะประมาณเนี้ย นี่ก็ได้ยี่สิบสองเหรียญละกี่วันนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอาทิตย์หน้าได้หกร้อย เก็บไปไง เก็บไปให้ถึงเลเวล หกร้อย อ่าทำไมว่าได้น้อยอ่าถ้าได้น้อยลองลงหนึ่งร้อยสิพันกว่าพันกว่าจุดสามหมื่นกว่านะ อ่า แค่อาทิตย์เดียวอ่ะ แล้วสิบคู่เงินละเท่าไหร่นะเป็นแสนนะ อ่าลองลองลองคำนวณภาพดูเนี่ยอย่างเงี้ยคุณไม่ต้องไปนั่งเฝ้าคุณไปทำงานได้เลย เนี่ยเล่น day trade อ่ะ โอ้ถ้างั้นปีนึงก็เทรดได้ไม่บ่อยเนี่ยโอ้โหเราไม่ต้องขนาดนั้นเรามีเลเวลเนี่ยเรามีเรามีเป้าหมายเห็นปะ สองร้อยสามร้อยสี่ร้อยมันไม่เกินปีนี้หรอกผมเข้าผมคิดว่าอย่างนั้น เนี่ยนี่น่าจะเป็นปีที่สองนี่ปีที่สาม เราตามทำตามแผนนี้ได้ก็โอเคสามปี ถูกไหมฮะ เรามีเงินต้นเท่านี้ก็ได้ปีที่สองหนึ่งหมื่นนี่ก็ได้อีกพอแล้วเนี่ยศูนย์จุดหนึ่ง แต่ใจผมแน่นอนหนึ่งร้อยมากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นเหรียญหนึ่งหมื่นเหรียญตกเป็นเงินไทยเท่าไหร่ นะ คูณละ เนี่ยจะตกเมืองไทยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนสามแสน สิบเปอร์เซ็นต์ ขาดอีกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มาล้านแต่คุณจะเล่นแค่นี้ก็ได้หนึ่งล็อต ถึงได้นี้คุณมีเงินอยู่เท่าไหร่สามล้านสองใช่ไหม เนี่ยเทรดสิบล็อต สิบล็อตถ้าได้เท่าไหร่ก็พริบเดียวนะเปิดอ่ะ เปิดเนี่ยหนึ่งห้าศูนย์เก้าแล้วคุณต้องคูณไปสิบล็อตอ่ะ หมายความว่า หมายความว่ายังไง หมายความว่า สมมติเล่น เล่นสั้นๆ เล่นสั้นๆก็คือ อ่าไม่สั้นอ่ะตามระบบเนี่ยอ่าห้าสมมติว่าเก้าร้อยห้าสมมตินี่ว่าอันนี้คุณขายนะมีแท็กมาเอาเออแปดร้อยห้า คุณมาเอาแปดร้อยห้านะเราคูณเข้าไปสิบเพราะมันสิบล็อตไง มันไม่ใช่หนึ่งล็อตนะสิบล็อตคุณจะได้อยู่แปดศูนย์ห้าศูนย์แล้วคูณสามสิบ เนี่ยคุณจะได้เงินอยู่หน่วยสิบร้อยพันหมื่นสองแสนสี่แค่มาถึงตรงนี้แต่มันนี่คุณต้องใช่ไหม มันนี่เหรียญคุณต้องเท่าไหร่ หนึ่งหมื่น เอ้ยหนึ่งหนึ่งแสนเหรียญก็คือสามล้านสองอ่ะ เออ คนรวยก็ถึงมีเงินไงมันถึง ทำได้ไง ถ้าเขารู้ว่ามีระบบที่ดีอ่ะเขาเล่นแป๊บเดียวเขาก็ได้ละ เขาไม่ต้องมายอถือนาน โอเคครับผมเดี๋ยวผมไปทำงานต่อ ก็เดี๋ยวมาปรับถ้าร้อยเร็วร้อยร้อย ร้อยเหรียญทีเดี๋ยวก็เราก็มามาปรับมามามาอัดคลิปบัญชีเนาะค่อยๆไป ดูที่ปีนี้เราจะได้เท่าไหร่ โอเคครับ